ส่งไหมคะ
เร็วไปหน่อย
เดี๋ยวช่วยส่งไหมคะ
ไม่ได้บรรยากาศ
ไม่รีบครับ
นี่ลอยลื่น
แต่ปกติแล้วถ้าเราขึ้นไม่ได้นะก็ขึ้นอย่างเงี้ยพี่มันจะมีทางตัดป่ามาเนี่ยแล้วก็รถรถมันขวางครับ ไต่ขึ้นนี่พี่ไต่
เขากลับไปด้วย
ได้ของที่ระลึกละ
ครับเราไปเจอ แก๊งเหล้าขาวแล้วครับ
นู้นได้พี่แล้วก็มาไต่ขึ้นตรงนี้ ใกล้หน่อย
บนลานสน มีลมดูดไหม
ไม่พี่ถ่ายเป็น background ครับ
อ๋อ
จับหนุ่มด้วยกัน
ไปเราเดินทางต่อ
สนสามใบบนลานสน สภาพป่าที่ท่านเห็นทั่วไปบนลานสนแห่งนี้ทั้งหมดเรียกว่าป่าสนเขานะคะ
นี่เอามาจิบเอามาแก้มกับ
คนไหนเสียงคนนี้
บอกแล้วยกให้เลยค่ะ
ไวน์
ไวแดง
อืม
ต้องบอมก่อน
ไวน์แดงไงหรือว่าไอ้นั่นกับเหล้าขาว
ไม่มี
อร่อยหวาน
อันนี้จะเป็นไวน์หวานค่ะอันนี้เป็นไวน์หวานไอ้ไวน์เผือกไวน์ไวน์ ชื่อแก้วค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
อันนี้ อันนี้
อ้าวไม่ก็ต้องทักทายกันเผื่อเวลาจะเดินลงเจอไง
โจทย์ เดี๋ยวเจอโจทย์เดี๋ยวเจอโจทย์โจทย์เยอะ ช่วงนี้
ชื่อสตังค์ครับ
สตางค์แล้วชื่อมะปรางมะปรางนะคะเปรี้ยวหรือหวานคะ
อันนี้กินด้วยคนอันนี้กินด้วยคนเดียวครับ
เฮ้ยสติ กูสติ
สตางค์มะปราง
สติ
สตังค์ครับ
ค่ะคนอันนี้สตางค์นี่ก็สตางค์เหรอคะ
สติ
อันนี้พี่สตางค์
สตางค์แล้วคนนี้
สติ
โต้งค่ะโต้ง
โต้ง
โต้งแล้ว
ชื่อหนึ่งครับ
พี่หนึ่งนะคะน้องแก้วนะคะ
หนึ่งครับ ครับสวัสดีครับ
ยินที่
ครับยินดีครับ
โอ้ยว่าแล้วชิงชิงดักน้องเรียกน้องก่อนเลย
เนี่ยค่ะเดินตามพี่กันมาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ หลงทางใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะก็อยู่อยู่ศรีสะเกษค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวไปเรื่อยๆไป
น้องแก้วช่างกล้านะคะน้องแก้ว
เพื่อนเดินกลับแล้ว
ค่ะ
ควักบัตรประชาชนมาดูเลยนะคะ
น้องแก้วค่ะ
แก้วลืมเราไหมคะ
เดินตาม
มีแต่แก้วลืมคอนค่ะ
แก้วลืมเบียร์ด้วยไหมคะ
เอาไม่ค่ะแก้ว มีอีกขวดไงให้เขาจิบระหว่างทาง
ขอบนั่น
ว่าพี่ต้อมไม่อยู่ พี่ต้อมไม่อยู่ผมก็มี ผมก็มีของกินแล้วครับ
เออดีแก้วโอ้ หน้าผาเลย
หน้าผาทั้งนั้นแหละ ไม่มีที่กั้นด้วยตรงนี้
ถ่ายป่ะ
โอ้โหไม่ไม่ได้ถ่ายครับ ผมกลัวความสูง
ต้อมเขาขวดใหญ่กว่า
ผมกลัวความสูง
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวผมลงโง่ไปถ่ายนี่ให้ดูว่านี่นี่คือหน้าผา อ่ะชั่วโมงดูให้ถ่ายวิดีโอบ้าง
ระวังนะระวังนะวิดีโอ
เฮ้ยเดี๋ยวแวะกลับเต็นท์ไปเติมก่อนได้ไหม
ระวังนะ
เส้นทางที่เราเดินมาเนี่ย มันเป็นแนวสันเขาครับ แล้วฝั่งนู้นเป็นลาวนะครับ นี่คือหน้าผา ความลึกประมาณ เอ่อหลายร้อยเมตรนะครับ ดิ่งลงไป มองเห็นแต่ยอดไม้ครับ นี่คือจุดสูงสุดของลานสนครับ สวยพี่พี่หนึ่งสุดอะสุดอะ
อืม
สวยเลย